We owe a
เราเป็นหนี้คำขอบคุณ
to our task force
ต่อหน่วยรบพิเศษ
and to the U L F
และกองทัพ ยู แอล เอฟ กับความสำเร็จที่เราจัดการวลาดิเมียร์มาคารอฟและกองทัพของเขาได้ หลายคนพูดถึงเรื่อง ยู แอล เอฟ ฟาราคารีมกับทหารของเธอ เป็นผลร้ายต่อองค์กรหรือไม่ ไม่ ฟาราคารีมนั้นเป็น พันธมิตรอันภักดีต่อสหรัฐ และหุ้นส่วนทางธุรกิจตะวันตกมาเสมอ แล้วเออผู้การคารีมได้สรรพาวุธของอเมริกันไปได้ไง เกือบสิบปีผมส่งอาวุธให้กับผู้การคารีมเพื่อสนับสนุนภารกิจเธอต่อกรอัลควาตาลาและกองทัพรัสเซีย แล้วของพวกนั้นถูกกฎหมายไหม ไม่ เพื่อจะช่วยหลายชีวิต ผมเลยจำเป็นต้องใช้ของผิดกฎหมาย ด้วยทุนที่ผมอนุมัติด้วยตัวเอง เงียบก่อนครับ เงียบก่อน นายพลเชฟเพิร์ดตุลาคม สองพันยี่สิบสอง คุณได้อนุญาตให้ Shadow Company ออกคำสั่งส่งหน่วยรบพิเศษใต้คำสั่งของคุณที่ลาสอัลมัสไหม ผมไม่ได้สั่ง คุณเกรฟ คุณได้รับคำสั่งให้ใช้กองทัพอันตรายต่อกรกับพวก ที เอฟ หนึ่งสี่หนึ่งไหม
Yes, I was.
ผมได้รับครับ
Quiet, quiet in this chamber.
กรุณาเงียบด้วย
Who gave you
ใครเป็นคนออกคำสั่งให้คุณ
General Herschel
นายพลเฮอร์เชลเชพเพิร์ด
Did you act on those orders,
คุณทำตามคำสั่งนั้นหรือไม่คุณเกรฟ
Absolutely not.
แน่นอนว่าไม่ครับ เฮ้ยขายกันเองว่ะ เงียบก่อนบ้าเอ้ยสองคนนี้ ถึงเวลามาแล้วแบบ
Fuck me.
เวนเอ้ยแม่มแทงหลังกันเองไปแล้วเนี่ย
Every man
แก้ผ้าเอาหน้ารอดสินะ ทุกคนต้องทำเพื่อตัวเอง นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างเรากับพวกเขา
We're gonna let this stand,
เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอบอส
The best way to end the
ทางดีที่สุดในการจบสงคราม
is to win it.
ก็คือชนะมัน
No prisoners.
ไม่มีนักโทษ
Good hunting, Commander.
ล่าให้สนุกนะผู้การ เช่นกันกัปตัน นิก พาฟารากลับหน่อยสิ ทันทีเลยครับกัปตัน เอาละ เตรียมเดินทางดีกว่า เราจะกลับบ้าน Modern Warfare สาม กันต่อครับ โดย nightzakungnzk ขอบคุณครับ Watcher ถึง Bravo ว่ามา Watcher เอ็ม ไอ ซิก ตอนนี้ส่งคลื่นสัญญาณให้กับคอนนีคุยให้ทั่วสิเคสมันอยู่ไหน คอนนีอยู่ที่ลอนดอน เวนเอ้ยมาคารอฟยังอยู่สินะ มีการสื่อสารจากซีซาเก้าศูนย์นั่นสัญญาณของมัน codename มัน มันไปทำอะไรที่ลอนดอนลาสเวล สัญญาณบอกว่าคอนนีนัดเจอกับคนใส่หมวกดำพรุ่งนี้ที่กรีนเบอรี่แฮกเกอร์ นั่นแหละเป้าหมาย คอนนีต้องการจะเข้าถึงอะไร เราต้องตามหาคำตอบนั่นและหยุดมัน แฮกเกอร์คนนั้นจะพาเราไปหามาคารอฟได้ คอนนีอยู่ที่ลอนดอน เขาอยู่ห่างไม่ไกลหรอก เรามีข้อมูลที่ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ ผมจะให้พิกัดกับลอนดอนเมโทรเข้าถึง เอส เอฟ โอ ได้ Ghost ในเจาะระบบกล้องวงจรปิดของลอนดอน พวกเราที่เหลือจะตามหาพวกมันบนภาคพื้น มาคารอฟอาจจะอยู่หลังบ้านเราก็ได้ เรารู้แล้วมันอยู่ไหน เราจะไปหามัน แต่ตอนนี้
Let's follow our mark and find him.
รีบหามันให้เจอก่อน เวนมาคารอไม่ตายเห็นไหม ล่ะ
Bravo zero seven to Watcher.
บราโวศูนย์เจ็ดถึงวอชเชอร์
C C T V is online.
กล้องวงจรปิดออนไลน์แล้ว
Copy, visual. Radio check.
รับทราบ เช็ควิทยุ เช็ค ซิกประจำตำแหน่ง
Soap, loud and clear.
ซบ ชัดเจน
Affirm. Eyes on the mark.
ยืนยัน
Black hoodie.
เจอเป้าหมาย ฮูดสีดำเช็คได้ดี
Good check. Let's go to work, Bravo.
เริ่มงานได้บราโว
Rog, get ready to move, Soap.
รับทราบ พร้อมเดินทางซบ
Keep a low profile. We lose her, we lose Makarov.
อย่าให้ใครรู้ไม่งั้นคลาดเธอแน่ เราก็คลาดมาคารอฟด้วย
Solid copy.
ได้ยินชัดเจน โทรจันฮอสครับ เรานำประเทศอังกฤษ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา สี่โมงเย็นฮะ เล่นเป็นจอห์นโซฟแมคคาวิช ค่อยๆเข้าไป คอนนี้อาจจะดูอยู่ก็ได้
Aye, I'll stay under the radar.
เอาหน้า ผมเนียนเก่งอยู่แล้ว
Solid.
ได้ยิน
Now press up to Gaz, Soap.
ติดต่อไปหาเกรซโซฟตานายแล้ว
You're good to go.
<clears throat> Got a light?
มีไฟแช็กไหม
Smoking, Johnny?
สูบด้วยเห รอ
Blend it in, L T.
จอห์น เพื่อให้มัน เนียนไงผู้หมวด
You say so.
แล้วแต่นาย
Target's moving, Sergeant.
เป้าหมายเคลื่อนไหวแล้วจ้า
Stay with her, Soap. Just don't get too close.
ตามเธอไปซบ อย่าใกล้เกิน
On it.
ได้เลย มูดดำนะครับ อย่าใกล้เกิน
Wait. She's tying her shoe, likely checking if she's being followed.
เดี๋ยว เธอมัดสายรองเท้า และเธอพยายามจะเช็คว่ามีใครตามไหม
Use your surroundings to blend in.
อยู่กับคนรอบๆเพื่อหาที่เนียน
Mark's moving. Keep on her.
มาร์คเป้าหมายเคลื่อนไหวตามเธอไปโคตรเท่ภารกิจแบบนี้
Her phone's ringing.
โทรศัพท์ดัง
Get close and listen in.
เข้าใกล้และแอบฟัง
Hey, I got the payment.
เฮ้ย ได้ค่าจ้างนะ
Drop the flash drive behind the rubbish bin.
วางแฟลชไดรฟ์ไว้ที่ด้านหลังถังขยะ
Yeah, between Bistro forty-three and Tea Cafe.
อืม ใช่ ระหว่างบิสโซสี่สามกับทีคาเฟ่ครับ
Pleasure doing business.
ยินดีที่ได้ร่วม ธุรกิจ
What's the word?
เขาพูดว่าไง
She made a dead drop for a buyer.
เธอไปตกลง กับผู้ซื้อแฟลชไดรฟ์ที่ตรอกระหว่าง
Flash drive, alley between Bistro forty-three and Tea Cafe.
บิสโซสี่สาม กับคาเฟ่ชา เราต้องการตา
Ghost, take point on C C T Vs.
โกส ใช้กล้องสิ
Rog.
รับทราบ เอ๊ะ
Eyes on the alley exit.
เจอตรอกด้านข้างภารกิจสุดท้าย โคตรเท่
No sign of Konni.
ไม่เจอคอน นี
Must have already left.
คงหายไปแล้ว
Good. Scrub the footage for anyone leaving the alley, zero seven.
ดี ตามหา ใครก็ตามที่เดินทางเข้าออกซอยนั่นศูนย์ เจ็ด
They'll likely be the buyer.
พวกเขาอาจจะเป็นผู้ซื้อ เชดให้เรากรอกล้องวงจรปิดเลยครับ ย้อนหลังไปหน้าฮะ ย้อนกลับจนสุด
Not seeing anyone.
ไม่เจอใครเลย เจอแล้วนี่ไง
Found him.
Stay on him, Ghost. Whatever he's got, we need.
จับตาดูเขาโกสไม่ว่าเขาไปไหน เราต้องการข้อมูลนั้น ไอหมอนั่นไงล่ะ ไอหมวกแดงครับ มันเดินเข้าไปใน ร้าน
Buyer went interior. Lost vision.
ผู้ซื้อเข้าไปข้างใน คลาดการมองเห็น
Switch to a different camera.
สลับกล้องดู เชดโคตรเท่ ไม่รู้แฮะถึงมันจะดูแบบเหมือนหลายๆเกมแล้วแหละ แต่ว่าผมชอบพอมันเอามาใส่ใน Call of Duty ที่มีหลายอารมณ์แบบเนี้ย
Reacquired. I see him.
คิดว่าคลาดการมองเห็นแล้วกำลังรีดู เห็นแล้วล่ะ ไหน ทำไมเขาเห็นวะ คนใส่หมวกแดง
There he is.
เขาอยู่นั่นไง ไหน
Keep fast forwarding, Ghost. We need to keep him in our sights.
ดูไปเรื่อยๆโกสเราต้องมองให้เห็นเขาตลอดเวลานะ เอ่อโกสบ อกเอ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
Got a bus obscuring my view.
รถบัสบังวิวผม
Find a new angle then.
หามุมใหม่สิ เดี๋ยวนะ ตอนแรกผม เห็น
Eyes back on.
โอเค อยู่ตรงนั้น แล้วพอรถบัสมันบัง หามุมใหม่ครับ
Can't see him.
มองไม่เห็น
Find another angle and reacquire the target.
หามุมที่มองเห็นสิ หมดแล้วครับ โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ กล้องสุดแล้วครับ
Check another camera, Ghost.
ดูมุมอื่นโกส เมื่อกี้เขาเดินเหมือนจะออกร้านปะเพราะเมื่อกี้เราอยู่กล้องตัวนี้แล้วรถบัสมันบัง และมุมหน้าร้านจากตรงนั้น เขาออกร้าน มานั่นไง
You seeing this, Laswell?
เห็นไหมลอสเวล
Confirm. Buyer exited Bistro forty-three.
ยืนยัน ผู้ซื้อออกบิสโตรสี่สามมาแล้ว เขาตรงมา
Keep fast forwarding, Ghost. We need to keep him in our sights.
กรอไปเรื่อยๆโกสเราต้องตามเขาไว้
Not seeing him now.
นี่ไง
Target's crossing the street.
เป้าหมายข้าม ถนน
He's crossing to Ainsley Street.
เขาข้ามถนนเอ็มสลีย์ ออกกล้องไปแล้ว
Regain visual.
เจออีกรอบแล้วนั่นไงหมวกแดง เข้าซอยไป
There he is.
เขาอยู่นั่น
All Bravo, target's heading into the pedestrian tunnel.
สุดแล้วครับ บราโวเป้าหมายเข้าไปในปากอุโมงค์
Tunnel's a dead end.
Good place for Konni to hide.
ปากอุโมงค์นั่นเป็นทางตันนะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับคอนนีนี่หว่าและมาคารอฟ ด้วย
We got Metro and S F O ready to mobilize.
เราเจอรถไฟใต้ดินและ
I say we call them in.
เอ ส เอฟ โอพร้อมลุย
Copy.
ขอแค่ให้สัญญาณรับ
All stations, gear up and prepare to breach.
ทราบทุกหน่วยเตรียม ของ พร้อมเข้าปะทะ
Rog, six en route.
รับทราบ ซิกกลางไป
Cordon off the perimeter. The rest of you, with me.
คาร์ดอนตึงกำลังไว้ที่เหลือตามผมมา เอาวะชิมันเท่อะมันเท่อะ ผมขนลุกรัวๆเลย
Tunnel's clear.
ปากอุโมงค์
There is a locked door leading to the old train station.
เคลียร์ ตรงนั้นมีประตูล็อกเข้าไปในสถานีรถไฟ
At the door, prepping for breach.
ที่ประตูนั้นเตรียมตัวเข้าปะทะ
Breach is up. On your signal, Captain.
ติดตั้ง รอสัญญาณกัปตัน
Ready?
พร้อมนะ
Let's get this done. Breach in three, two,
ไปลุยกัน ระเบิดในสาม
one.
สอง ลุยนึกว่าระเบิดแงะเข้าไปนะฮะกระจายกำลังเคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์
That's what we're in.
ลาสเวลเข้ามาแล้ว
Copy. Find that buyer and get that drive, John.
รับทราบ ตามหาผู้ซื้อเอาไดรฟ์นั้น มาจอห์น
Team one, push downstairs with us.
ทีมหนึ่งลงบันไดไปกับเรา
Team two will hold position upstairs.
รับทราบ ทีมสองตึงกำลังข้างบนนี้
Contact!
ศัตรู เอาวะ คนเดียวเหรอ เคลียร์ อีกกระบอกอะปืนพก อ่ะฮะ เคลียร์
Contacts in the hall.
โอ้ศัตรูที่ hallway แก๊สหาทางอ้อมรับทราบกำลังอ้อมขวา
Disable the turret.
ต้องปิดใช้งานป้อมให้ได้ ยิงให้พังไม่ได้ไงวะเลยเลย ฮึบ ม็อบ ไป อ่ะ
On me, guys.
ตามผม มาแก๊ส
Lavatory side.
เรียบด้านข้างรับทราบ พอมันเข้าใกล้แล้วมันอยู่ไหนขออาวุธหนักด่วน อุ๊บไม่เห็นไอ้บ้าโดนอยู่ ไป อุ้ย ด้านข้าง เกราะเติมเลยอ้อโอ้ fuck ป้าเอ้ย ข้อเสียของการไม่ใช้หูฟังนะครับ ใช้ไม่ได้นะหูจะ
Contacts in the hallway.
ปึ๊บ
Gaz, move to flank.
นั่นละ แก๊สอ้อมข้าง มาใหม่สิ
On me, Gaz. Lavatory side.
ตรงนั้นหนึ่งตรงนั้นสอง วิ่งเข้ามาสาม
Clear.
โดน
Moving up.
เคลียร์กำลังไป รับทราบ
Pushing in right side. Watch your fire.
ดันทางขวาระวังด้วย เติมกระสุน นี่ไงเรา ป้อมอัตโนมัติเหรอ ใจเย็น โดนอุ้ยเกราะแตก ช่วยหน่อย แก๊สเอ้ยออกไปไหนสิอย่าไปยิงมาเลยป้อมนะ จะแฮกเนี่ย
Turret disabled. Nice job.
ป้อมถูกปิดใช้งานทำได้ดีกัปตันเรากำลังเข้าไป มันเพื่อนเราอ่า fuck friendly fire บางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าอุ๊ย ใช่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมศัตรูเพื่อนเราถึงปล่อยให้ศัตรูเดินเข้ามายิงเราต่อหน้าได้เมื่อกี้ ทั้งๆที่มันก็ยิงกันอยู่นะ
Disabled.
เฮ้ย ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นเพื่อนเราหมดแล้วเนี่ย โอเคช่างมัน ไปใช้งานป้อมเรียบร้อย คอนนี่ shooter ที่ร้านค้า ปืนพกยิงรัวครับ เราชอบเลย ขอใช้ยาวๆแล้วกันนะฮะ พวกคอนนีเพิ่มลงลิฟต์มาบันไดเลื่อนสิ escalator โอ้ยเต็มเต็มเพื่อนโอ้ยโซฟแหม friendly fire เป็นเรื่องตกกะปิไปแล้วนะฮะตอนนี้ กระสุนใช่ไหม สวยครับ อาช กรอบ เอาวะใจว่านาย เติมกระสุน เติมใหม่ ไปครับ ถ้าจะอยู่กันเยอะสักขนาดนี้ กระสุน อ้าวพี่จะโอ้โห อาร์ พี จี ที่ชั้นสองอุ้ยเกือบเฉียดหัวแต่ว่า อ้าว อาร์ พี จี ร่วงแล้วเอาตัวเองไปเสี่ยงนะเมื่อกี้ ป้อมปืนศัตรูกลับไปในห้องด้านหลังห้องสิ โอเคเจอ มันต้องอ้อมแล้วครับ ไหลไปหน้า ลูกซอง มันก็ลูกซองใจเย็น กระสุนลูกซองผมหมดโถ่ย โอเคขอบใจเพื่อน
Turret's pinning us, Captain!
ป้อมยิงโอบเราไว้กัปตัน รับทราบกำลังไปช่วยเนี่ย เฮ้ย เย่ รู้ลูกซองกันทุกคนเลยก็ว่าได้นะเฉลี่ยนะแบบนี้ ให้ตายสิ ไม่มีเกราะครับ ฮึบ โถ่ย บนหัว เอาวะโอ้โหลูกซองระยะนี้ยังได้อยู่ฮะ เอาวะ มา เป้าหมายล้อมเราไว้อยู่ รู้นะ ระเบิดหลังผมเป้าหมายร่วง
Focus fire on the upper floor.
พยายามยิงชั้นสองไว้ว่ามันอยู่ไหน สอง ชั้นสอง ชั้นสอง Yeah Fire the fucking grenade in the hole. Fire the fucking grenade. เดี๋ยวชั้นสองผมต้องขึ้นครับ ไม่งั้นยาว กำลังขึ้นชั้นบน แต่ผมอาจจะตายได้เพราะว่าเอาตัวเองมาเสี่ยงผมไม่งั้นช้าแน่นอนนะฮะไม่รู้จะรีบไปไหนแต่ว่า นี่ ไอ้ชะใจเย็นฝากด้วย หน้ายังไม่หายแดงเลย อืม โอ้ซ้ายโอ้ยซ้ายเต็มเลย อ้า ลบ ชีวิตเสี่ยงตายเป็นว่าเล่น ใจเย็นนะ เกราะก็ไม่มีเติมครับ cocking grenade แล้วโยน อัดแน่นแบบนั้น ยังยืนอยู่ เคลียร์
Watcher, Konni buyer is down.
Watcher ผู้ซื้อคอนนีตายแล้ว
Find that flash drive.
ตามหาแฟลชได้
It's got to be intel on that laptop.
น่าจะมีข้อมูลในแล็ปท็อปนั่นนะ ผมหาพวกเกราะก่อนอะ จะให้ผมวิ่งตัวกลวงเงี้ยยาวเลยเหรอเอาวะ ไป
Flash drive acquired.
ได้แฟลชได้แล้ว
Whatever was on it uploaded into the station's train network.
ไม่ว่าอะไรอยู่ในนี้มัน อัปโหลดเข้าไปที่สถานีรถไฟ
Trojan horse.
ไวรัสโทรจัน
Konni has control of the trains.
คอนนีควบคุมรถไฟได้ แล้ว
There's more. Face recognition found this.
มากกว่านั้น ระบบจดจำใบหน้าเจอ นี่
They boarded ten minutes ago.
สิบนาทีก่อนขึ้นเครื่องไปแล้วมาคารอฟ
Makarov.
What, a train full of civilians?
รถไฟที่เต็มไปด้วยพลเรือนตัวประกัน
Hostages. Victims.
เหยื่อ
That tunnel's five hundred feet deep and thirty miles long.
ปากอุโมงค์นั่นลึกห้า ร้อยฟุต และยาวสามสิบไมล์
There's thousands of people down there at any given time, Bravo.
มีคนนับหมื่น พันข้างล่างนั่น พร้อมที่จะสละเวลาได้เสมอบราโว
He's gonna trap the trains.
And destroy the tunnel.
เขาจะทำ วางกับดักรถไฟและทำลายปาก
We have no proof of that.
อุโมงค์เราไม่มีหลักฐานด้วยนะตอนนี้ยัง
Not yet.
Makarov's train just stopped at a crossover platform twenty miles in.
รถไฟมาคารอฟเพิ่ง หยุด ตรงข้ามแพลตฟอร์มชันชาลาที่ยี่สิบไมล์
I'll have S F Os dispatch a second team.
เดี๋ยวผมจะส่ง เอฟ เอส โอ ไปช่วย
We need all the help we can get.
เราต้องการทุกความช่วยเหลือตอนนี้
We'll take the service tunnel.
เราจะใช้อุโมงค์บริการงั้น
Let's move.
ไป
We may already be too late.
อาจจะสายไปแล้วก็ได้เร็ว โอ้ ตัดมาเลยครับ
Boys, Captain Price.
เด็กๆกัปตันไพรส์
I need
ยินดีรับใช้
with my lieutenant.
ผมต้องการคนของคุณครึ่งหนึ่งมากับผู้หมวดคนนี้ รับทราบครับรวมทีมเอาละอยู่ใกล้กันไว้ทำตามคำสั่งผม ไปไล่เล่นเรียงประตูกันเลยโอเคซิกติดต่อวอชเชอร์เราอยู่ที่ตำแหน่ง X กำลังไปหามาครอฟได้ยินชัดเจนเล่นมันซะจอย
Bastard won't go down
ไอเวรนี่จะไม่ยอมง่ายๆใช่ไม่ว่าใครก็ตามโอเค
Well, neither will we, sunshine. Come on.
ไปเร็วโคตรจะต่อเนื่องเลยครับ